สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเต้ Channel เก่าครับพี่น้องครับ มามาครับมื้อนี้นะครับแนวฝากแนวตอนครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศ ค่ำสิค่ำแล้วพี่น้องจนสิมืดพุ่นล่ะยามแลงนะครับ แนวฝากแนวตอนมื้อนี้นะครับบ่าวเต้ไปพ้อ ทอดปลาไข่พี่น้อง มักกินแต่เด้ปลาไข่นะครับ มามาครับหาข้าวหาน้ำมากินนำกันครับ พูดแล้วล่ะ ไข่เต็มท้องใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดพี่น้อง เป็นตาเข้ากัน มาบัดเนี่ย จวดเลย อืม ทั้งฝนก็สิตก <laughs> ฟ้าก็สิมืดบัดเนี่ย อืม เบิ่ง คำละโตโตละคำเลย เบิ่งน้ำจิ้ม ซีฟู้ดข้นๆ อืม ไข่ไข่เต็มท้องเลย อืม ทอดปลาไข่กรอบๆพี่น้อง คุยน้ำจิ้มหลายๆ อืม ฟ้ามันครึ้มพี่น้องมัน มันค่ำแล้ว ฝนมันตกแล้วบางนึงหั่นน่ะฝนตกลิ้น เอาครับ อืม อืมบาดนี้ ฝนมาแล้วพี่น้องบาดเนี่ย พุ่น ขาวมาแล้วทายไปแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บของมาทัน คลิปนี้นะบ่าวเต้คือสิลาไปก่อนครับพี่น้องฝนสิตกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเก็บของมาทันนะ นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเก็บของก่อนนะครับฝนสิตกแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เก็บของก่อนบัดนี้